สวัสดีครับพี่น้องครับ เช้านี้นะครับเส้นทางคนหาปลานะครับ เข้าไปทางนี้ครับ บ้านหนองหญ้าข้าวนกหมู่ที่สิบแปดตำบลละหานอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิ ผมจะพาเข้าไปเลยครับพี่น้อง <laughs> พอดีเจอคนหาปลา เราก็ไม่ต้องถามทางใครครับพี่น้อง เราก็จะไปกันเรื่อยๆครับผม รถหาปลาท่านนี้นะครับจะเป็นรถเซียนนำครับผม สัญลักษณ์ก็คือมีแพอยู่ที่หลังรถกระบะ ทะเบียนบอใบไม้จอจานสี่สี่ศูนย์แปดจังหวัดชัยภูมิ มีพระบิณฑบาตยามเช้าด้วยครับวันนี้ ดูซิว่าเส้นทาง ชีวิตคนหาปลา จะมีอะไรให้เราได้ชมมั่งครับผม รถชีวิตคนหาปลาพี่น้องก็ดูเอานะครับผม สีโปแล้วโปอีกผุแล้วผุอีกครับ <laughs> เขาต้องสู้กันครับ จนไม่มีเวลา จะทำอะไรเลยซ้ายซ้ายซ้าย ขวาขวาขวา ขวาขวา ไอ้เหี้ย ทำไมผมบอกก็ได้ครับ <laughs> คนตามเนี่ยอยู่ข้างหลังเหรอ แต่บอกเส้นทางเขาได้เลย บ่อนี้นะครับเป็นบ่อนะฮะ เปิ้ลกะลันพริกแกงนะครับจัด เราก็ พาเซียนแหนะครับมา ดูรสชาติของ <laughs> ขี้หมูขี้หมู กันประมาณนี้ มาเนี่ยมาเนี่ย แต่นั่นเหรอ โอ้ใช่ไหมผมจำผิดหรือเปล่า ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เคยมาแล้วหลายเดือนแล้วครับพี่น้อง ใช่เหรอ สงสัยอยู่เลย ไม่ใช่นะ ใช่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวครับพี่น้อง มาหลายเดือนแล้วครับน่าจะประมาณต้นปีแล้วใช่ไหมนะ ฮะ ใช่ไหม รู้ป่ะนะรู้ป่ะ รู้ป่ะนะฮะ เออ สงสัยครับพี่น้อง บ่อนี้เคยจัดอยู่ประมาณต้นปีครับ ลองตามเขาหน่อยครับผม อะไรก็จะมีเซอร์ไพรส์เสมอ <laughs> ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า ตะลึงว่าจะหลงทางหรือเปล่าครับพี่น้อง อ้าวใช่ไหมล่ะนะ เอ้า เขาพามาไหนเนี่ย พามาเที่ยวไหนเอ่ย พามาโผล่อะไรครับพี่น้องไม่เป็นไรครับชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศโอ้โหบริเวณนี้ครับ พี่รู้จักบ่อปลาไหมพี่ไปทางนี้เปล่า อ๋อขอบคุณครับ ครับผมครับผม เสียงแห่ก็จะพาผมลงนะโอ้โหแต่บรรยากาศพี่น้องครับ เราชมบรรยากาศนี้ด้วยดีกว่า บึงละหารครับบึงละหาร โอ้สวยมากเลยครับ ผมโฟกัสไปที่นะฮะบรรยากาศทางบึงละหานนะครับ ถนนก็จะไปกันเรื่อยๆครับผม เลือกมาดูถนนหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับ โอ้แต่บริเวณนี้ครับพี่น้อง งดงามเหลือเกินครับอากาศสดชื่นมากครับ เส้นทางชีวิตหาปลานะครับ ทำให้เรามาพบ บรรยากาศที่ สวยงามขนาดนี้ ไม่เสียเที่ยวครับไม่เสียเที่ยวที่หลงมา หลงหลง โอ้ เลาะเลาะ โอ้ยเส้นทางครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องมาทางนี้หน่อย ปุ๊บนั่นอะไร โอ้บรรยากาศครับ รับชมบรรยากาศ ไปก่อนนะครับพี่น้อง ว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า ให้ความชุ่มฉ่ำสดชื่นในร่างกายเหลือเกินนะ คนหาปลาครับคนหาปลา <laughs> ยังยัง ยัง เราก็จะเลี้ยวขวานะพี่น้อง ขออนุญาตนะฮะเข้าสู่เส้นทาง บรรยากาศเดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนครับพี่น้อง นี่เขียนว่านี่ฮะ โครงการ บึงละหานครับพี่น้อง ปั๊บ ตามตาม รถเซียนดำต่อครับเซียนดำ รถคนหาปลาพาหลง ชมบรรยากาศ ไปกันอีกวะเด ไหนล่ะ หายไปแล้ว อ๋อ โอ้โหตรงนี้ได้พี่น้องเลยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วดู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  แสดงว่า เข้ามาหลายเส้นทางครับ ชีวิตคนหาปลา มีสัญลักษณ์แพอยู่ด้านหลัง รังรถซาเล้ง รังรถกระบะ รุ่งเช้าตื่นมา เล่นออก ทุกวัน ลองเสียงบ่อนู้นลองเสียงบ่อนี้ ไม่รู้ จะได้ปลาหรือเปล่าต้องดูกันนะครับเขาจะได้ปลากันหรือเปล่าครับผม สวัสดีครับทีมงานวายุครับวันนี้มากี่ท่านครับผม อีก ห้าเหรอ มันหมาน มันหมานนะครับห้าเซียนเราต้องพบกันที่บ่อ บรรยากาศเข้ามาแล้วครับพี่น้องที่นี่ บ่อคอกหมูเซียนแห่พร้อมจะกินขี้หมูแล้วใช่ไหมครับ
เป็นไงสนุกไหม
เรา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 เชื่อนาย
บอกให้ผมเลี้ยวผมก็เลี้ยว
พาดูบรรยากาศ สวัสดีครับเซนปอนสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับเด็กๆครับเมื่อวานไปลากปลาบึกแล้วไม่บอกกันเลยนะ
นึกว่าพี่น้องรู้ครับ ว่าอยู่พี่น้องไม่โทรหาผม
ไม่โทรหาเมื่อวานเนี่ยเขาเขาต้องการปลาบึกยี่สิบโลโทรหาตอนบ่ายเห็นบอกปอนขายก่อนแล้วเนี่ย
เนี่ย ใช่
เออ สวัสดีครับเซนชิดครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับเด็กๆครับสวัสดีครับ โอ้บรรยากาศครับพี่น้องเราเข้าสู่เส้นทางชีวิตคนหาปลาในเช้านี้ครับผม อะไรจะคึกคักคึกคืนขนาดนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะพาเดิน ทัวร์ไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวที่แน่ๆนะฮะเราก็ต้องเข้าไป ที่ตึกกองอำนวยการของบ่อนี้ก่อนครับผม นั่นคือ เปิ้ลกลันพริกแกงท่านเทพครับสวัสดีครับผมนี่มือปืน มือปืนเสียเปิ้ลทำไมมาหว่านแหแล้วครับวันนี้ต้อง ดูแลเขานะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับมา มามาหรือเปล่าช่างชาญเนี่ย
มานู่น
มาเนี่ย
นั่งอยู่นู่น
โอ้อยู่นั่งนู้นแล้วก็ไปเตรียมพร้อมก่อนเหรอ นู่นเหรอ เราก็ชมบรรยากาศเรื่อยๆครับ สวัสสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตขออนุญาตเสนอหน้าทักทายครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับเสี่ยเกรียงไกรครับขออนุญาตเสนอหน้าทักทายครับผมทักทายครับพี่น้องเซียนแหเรา
มาเข้าเช้าเข้าเช้า
เราพร้อมที่จะกินขี้หมูแล้วใช่ไหม ไปกันอีกไปกันอีกว่ะ สวัสดีครับเซนอาครับ กินข้าว ครับผมครับผม หมาเพิ่มก็จะชวนผมกินข้าวอยู่เลยอ๋อสวัสดีครับเซนเจตครับสวัสดีครับ โอ้กองรายการครับเครื่องเสียงเพียบเลย สวัสดีครับเซนขาวครับเซนอึ่งครับสวัสดีครับทุกเซียนครับเซนสันครับ
กินข้าวครับพี่น้อง
สันอะไรครับสันอะไรฮะสันตะปาปาหรือสันอะไร
สันปลาปลา
ไหนผู้จัดผู้จัดอยู่ไหนนะผู้จัดเนี่ยสวัสดีครับเจรันครับ ภรรยาผู้จัดครับภรรยาผู้จัดครับ อ๋อสวัสดีครับเมื่อเมื่อคืนมานอนนี่หรือเปล่าฮะ
มาแต่วานครับ
มาแต่วานแล้วแล้วหุ้นหุ้นเป็นไงครับค่ำนี้
เมื่อคืนใช่ไหม
หุ้นเป็นไงครับ
เมื่อคืนใช่ไหม เมื่อคืนหรือวันนี้
เล่นหุ้นหรือเปล่าครับเมื่อคืนเนี่ย
อันนี้เล่นหุ้นอยู่เมื่อคืนแต่รู้สึกจะค่าแหจะไปแล้วหนึ่งลัง
ขึ้นขึ้นหรือลงครับ
หุ้นหุ้นตกเมื่อคืนนี้
ท่าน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 มันเจิดหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ใช่
อ๋อช่องมันเจิดครับผมอ๋อแนะนำนะครับบรรเจิดเขาใหญ่ครับ ดาวรุ่งมาแรงครับ <laughs> สวัสดีครับเซนหยอดครับสวัสดีครับเซนหยอด สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตเสนอหน้าทักทายครับเอาทีมงานครูอาทิตย์ครับวันนี้ครูอาทิตย์มาหรือเปล่า
ไม่มาครับ
ไม่มาใช่ไหมฮะ มันหมานครับมันหมาน อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ปนินเลย
เดี๋ยวตามตามหาไปเต็มแทงนู่นครับนู่นครับผู้จัดผู้จัด สวัสดีครับทีมงานทับลังสวัสดีครับพ่อโชติมาหรือเปล่าเนี่ย นายพ่อโชติมาไหมวันนี้ มา พ่อโชติพ่อโชติอยู่ไหนพ่อโชติเออสวัสดีครับสวัสดีครับ มาเสนอหน้าทักทายหน่อยครับพ่อโชติไม่ได้เจอกันนานแล้ว ตั้งแต่นู้นเนี่ยน้ำน้ำสองอันนี้มันน้ำสามใช่ไหมเนี่ยน้ำสามครับพวกเราก็หน้ามือมากินขี้หมูกันก่อนนะครับมันหมานครับผม
ไปก็มีน้ำสี
ว่างั้นเนี่ยน้ำสี่ปีนาเนี่ยเดีย <laughs> เดี๋ยวเอาไปไหนแล้วผู้จัดเดี๋ยวผมจะไปทิ่มแทงผู้จัดนะครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อจอยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับช่างพัดอ๋อขอขอขออภัยให้นวดแต่นวดแต่ช่างพัดครับจำผิดครับผม สวัสดีครับ ครับครับเจดาครับเจดา ครับครับผมขอบคุณครับเอาเห็นเซเปิ้ลไปไหนเมื่อกี้เนี่ย เซเปิ้ลเนี่ยเปิ้ลอ่ะ โอ้บริเวณนี้ก็จะมีคอกคอกมีมีมีวัวเลยครับพี่น้องวัว ผมพาชมบรรยากาศเรื่อยๆกันนะครับช่วงระหว่าง ดูเส้นทางชีวิตคนหาปลานะครับช่วงนี้ ไปกันเรื่อยๆนะฮะคอกหมูทั้งนั้นนะครับบริเวณบ่อนี้จะ คอกหมูล้อมรอบทั้งหมดนะครับสวัสดีครับพ่อชัยครับสวัสดีครับเจกีครับเจเวครับผมเสียนดุนดุนดุนบันไข่ไข่ไข่เจโน
เมื่อวานเนี่ยไปไปดูปลาข้าวใหญ่
โนเจกี ครับผมครับผม
ได้รางวัลที่หนึ่ง
เดี๋ยวจะรอดูจะรอดู
เมื่อวานเนี่ย
ทุกฮะเมื่อวานนี่เหรอที่ไปนู่นเหรอ
รางวัลที่หนึ่ง
แต่วันที่หนึ่งเลยฮะโอ้ขอขออภัยนะครับผมไม่ได้ไปถ่ายครับผมดูวันที่หนึ่งครับ มันมานะครับทุกเซียนครับผม
ไปผมได้ปลาข้าว
แล้วเวขายดีๆนะครับเวครับ ขนมขนมขนมเวนะผมก็ญาติแนะนำนะครับก็จะเป็นนะครับนี่ครับผม กล่องละยี่สิบบาทนะครับสามกล่องห้าสิบบาทนะครับผม
วันฟังบาทเดียว
นอกนอกจากขายบริเวณนี้น้องเวมีตามเพจตามอะไรไหมครับ
เอ่อมีขายทาง เฟซบุ๊ก จ้า
ทาง เฟซบุ๊ก ชื่อ แนะนำทางทางช่องนี้ได้เลยครับเผื่อเขาจะเข้าไปดูครับ
สุนทรี สุนทรีประจิตจ้ะ
โอเคครับสุนทรีประจิตครับผมครับผม <laughs> ขอบคุณครับ
เมื่อวานไปบวชไหนครับ
ไม่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ไม่มีการบวชครับช่องนี้ไม่มีบวชครับผม
เมื่อวาน
ครับมีแต่ศึกอย่างเดียว <laughs> สวัสดีครับเจ๊จูครับเจ๊หนึ่งครับผมครับวันนี้นะฮะก็ร้านของเจ๊จูนะครับก็จะมี
สวัสดีครับ
หมูพวงนะครับเนื้อพวงประมาณนี้ครับผมราคานี้ครับผม สังกัดต้นสังกัดอยู่ที่ อำเภอคอนสวรรค์ใช่ไหมครับครับผมขอให้เจ๊จูนะครับเฮงรวยครับ ครับคนบานนะครับสามีก็ ตึงเต็งหนึ่งก็มันมาเด้อวันนี้เด้อครับผม เด็กก็กินข้าวด้วยไปก่อนนะครับผม
เอาของมาส่งผมไหมเนี่ย
รู้อยู่ครับมาครับมาครับผม สินค้าถูกต้องต้องมาครับ บรรยากาศอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีตามหาผู้จัดอยู่เนี่ย
ไอ้พ่อปานน่ะแกไม่เข้าใจว่าทุ่นเป็นยังไงนะผมก็เลยต้องวิ่งมาบอกเนี่ยครับ
เนี่ย เอา พอปลาแม่งคำน้อยเหรอ
ครับผมเนี่ย
อะไรล่ะ
ครับ
<laughs> แล้ววันนี้
บอกว่าขวดคู่ขวดคู่
อ๋อเหรอฮะแล้วแล้ว
แกก็ไม่คู่ด้วย
อ๋อเหรอฮะแล้วแล้ววันนี้เอาเราเราเราก็จะเดินไปนะครับแล้วก็คุยไปด้วยครับผม
ครับผม
นู่นนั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 ่นลูกพี่ใหญ่เขายืนอยู่เสื้อสีชมพูนะ
ครับ ครับตอนนี้ว่าจะว่าจะเก็บค่าที่แพงหน่อยครับ
ครับ
ครับค่าที่ขายของแพง
<laughs> เฉพาะเฉพาะเจ้านี้เจ้าเดียวใช่ไหมครับ
ค่าน้ำแข็งพ่อยัง
น้องเวน้องเว
เอาเอาจักบาทครับ นี่ตังค์ให้วะเนาะเนี่ย
ผมขอขออนุญาตเกาะติดนะฮะผู้จัดนิดนึงนะครับ ช่วงนี้นะฮะว่าจะถามท่านนิดนึงครับเป็นปลาอะไรประชากรของเซียนแหในกี่ท่านกันเราก็อยากจะรู้อยากจะทราบกันนิดนึง
เมื่อวานไปถ่ายปลาขาวเนาะ ได้รางวัลเนาะ
เป็นปลานิลนะครับ
อ๋อเป็นปลานิลครับผม
ปลานิลกับปลาช่อนนะครับ
ปลานิลปลาช่อนด้วยครับผมครับแล้วไซส์ขนาดไหนครับท่านครับเดินไปด้วยครับผม
ครับผม เดี๋ยวพี่เดี๋ยวปลานิลก็อยู่ประมาณ
ครับครับ
สองตัวโลสามตัวโลเนี่ยแหละพี่
สอง ครับผมปลาช่อนมีรางวัลใหญ่เหมือนเดิม
มีครับพี่
ครับผม
ฟังเขาจะไปยืมเอาอันอันนั้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีว่างอยู่สองที่ เดี๋ยวพี่ขอขอแป๊บนึง
เสื้อข้างหลังของท่านนะครับครับผมตามตามสบายฮะพริกแกง
แล้ววันนี้อัน ตาแหวงโทรมา
ขั้นเทพ
เขาไปเอาทุนแล้วเด้อ
เดี๋ยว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 มันเป็นวุ่นวายเดี๋ยวแป๊บเดียว ว่าจังไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมากินข้าวเดี๋ยวมากินข้าวครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นจิตครับ ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเสนอหน้าไว้ก่อนครับแป๊บนึงครับ อ๋อเมื่อกี้ผม จะผ่านร้านแหนะฮะแต่ว่า ร้านแหไม่ได้ไม่ได้ทักทายแหนี่ประธานโทษครับขายไงครับพี่ครับ
ครับผมมันหลายราคาครับผม
หลายราคานะครับ
พันห้าพันแปดก็มีพันสามก็มีพันสองก็มีครับ
ครับพี่มาจากบ้านไหนครับ
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นโอ
บ้านดอนเรือง
ขอให้พี่ประสบความสำเร็จนะพี่นะขายได้ทะลุทะลวงนะพี่นะ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับครับเช่นกันครับพี่ครับผม
ดีครับ
ผู้จัดก็กำลังนะฮะ วุ่นวาย นะฮะ กับทางนี้ครับผม ท่านก็จะเริ่มจับไม้นะครับจับไม้แล้ว เราก็จะมาปิดกล้องบริเวณนี้ครับพี่น้องนี่เลย เราจะจากลาท่านผู้ชมนะครับบริเวณนี้นะครับพี่น้องเราก็จะมาดูกันและทิ่มแทงกันนะครับต่อจากนี้ไปคลิปของผมก็จะเป็นในช่วงนะครับ
โหลครับ
ขายตั๋ว
โหลโหล
บัตรจ่ายตังค์เอ้า
พี่น้องที่วางฟัง
ฟัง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 ผู้จัดนิดนึง
มี ที่ว่างอยู่สองที่ใครยังไม่ได้ฉายมือยกไฟฉายมือ ใครที่มาทีหลังนะครับ มาหาผม ฝั่งว่างอยู่สองที่มาหาผมเลยครับฝั่งว่างอยู่สองที่ ใครที่ยังไม่มีที่หวานนะครับฟัง ฟังฟัง
อ่าแขกแขกแขกว่าไงแขก
คิม คิมไปตรงนั้นเด้อ ตรงไอ้ ลงตรงต้นไอ้ไอ้ขามเทศอ่ะแล้วต่อจากขวดสีส้มเห็นบ่ปักสีส้มแล้วจะเป็นกระดาษ ทุ่นหนึ่งแล้วก็จะเป็นไผ่ทุ่นหนึ่ง จากที่ที่หนึ่งยังว่างอีกหนึ่งที่ ไปเอาเลยแบ่งกันคนละทุ่น อ้าวโอเค
ผู้จัดเขาดูแลดีนะครับเราก็จะจากลานะครับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับพี่น้อง